ฟ้อนลาวแค้นแสนนิ่มนวลงามตา ฟ้อนจำปาเจ้าโสภาสดใส อยู่แดนใดหัวใจบ่ลืม แสนซาบซึ้งดังเสียงกล่อมแม่เอ๋ยแสนซาบซึ้งดังเสียงกล่อมแม่เอ๋ย อยู่ไสเดจะเหมือนบ้านเฮา อยู่บ้านเฮามีความฮักใคร สนุกหัวใจในหอยยิ้มไมตรี เมตตาอาลีน้องพี่ลาวเอ๋ยเมตตาอาลีน้องพี่ลาวเอ๋ย
สบายดีท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบพ้อกันเช่นเคยกับข้าพเจ้า โฆษกละนิ Lar Jounlamani ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการอ่อนซอนเมืองลาว จากวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ซึ่งว่าออกอากาศทุกๆวันเสาร์หาวันอาทิตย์ เวลา แปดโมงศูนย์ศูนย์ หา แปดโมงสามสิบ ในคลื่นวิทยุที่ เก้าสิบแปดจุดแปด เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งว่าช่วงเวลาเช้าแบบนี้เนาะ หลายๆคนก็จะเกียมไปไร่ไปสวน หรือว่าบางคนก็จะกะเกียมไปท่องเที่ยว พักผ่อนในมื้อวันพัก และในการท่องเที่ยวเนาะ ขอให้ทุกคนระมัดระวัง และปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะเฉพาะกิจ โดยการที่บ่ไปอยู่บ่อนแออัด และหมั่นล้างมือ หรือว่าฉีดแอลกอฮอล์ทุกๆครั้ง เพื่อป้องกันพยาธิโควิด สิบเก้า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องป้องกันด้วยตัวเองเนาะ เข้าสู่ระยะเริ่มต้นของรายการ โฆษกหลานิกจะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ตั้งอยู่แขวงหลวงน้ำทา ซึ่งว่าห่างจากเทศบาลแขวงไปประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร อยู่ที่เมืองนาแล ซึ่งว่าเมืองนาแลนี่เป็นเมืองภูดอยเนาะ กวมเอา เก้าสิบแปด ส่วนร้อย ซึ่งว่ามีสองชนเผ่าใหญ่ นั่นก็คือชนเผ่าลื้อและชนเผ่ากึมโม รวมทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และงดงามจำนวนหลายที่คอยท่านักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัส เป็นต้นก็แม่นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ เช่นว่าถ้ำน้ำกูด หรือว่าน้ำตกตาดน้ำกูด อีกสถานที่หนึ่งก็จะแม่นถ้ำลักช้าง เพื่อเฮ็ดให้ท่านได้รู้ถึงสถานที่ท่องเที่ยวนี้ ทางรายการของพวกเราก็จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวถ้ำน้ำกูด ท่านผู้ฟัง ถ้ำน้ำกูดเมืองนาแล มีความหมายว่าเป็นถ้ำที่สั้น ระยะยาวของถ้ำมีเพียงแต่ สองร้อย กว่าเมตร มีน้ำไหลออกตลอดเวลา และเมื่อเราเข้าไปในถ้ำก็จะมีลักษณะที่แคบ ถ้ำกูดนี้จะมีสองชั้นก็คือชั้นลุ่มจะเป็นชั้นที่มีน้ำไหลผ่าน ส่วนชั้นเทิงก็จะแห้งเนาะ น้ำที่ไหลผ่าน จะเป็นประเภทน้ำปูน และมีใบไม้หรือว่าขี้ดินตกใส่น้ำจะกลายเป็นก้อนหินปูน และประชาชนท้องถิ่นจะบ่สามารถดื่มน้ำได้ น้ำที่ไหลถัดจากน้ำกูดลงมาเป็นน้ำตกตาดที่มีความสวยสดงดงาม ซึ่งห่างจากถ้ำประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งว่าน้ำตกตาดดังกล่าวนี้ก็แม่นน้ำตกตาดกูดนั่นเอง หลังจากท่องเที่ยวเขตถ้ำน้ำกูดแล้ว ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวอยู่ถ้ำลักช้างได้ เพราะว่าถ้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากถ้ำน้ำกูดร้อยเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งว่าถ้ำลักช้างเนาะก็เป็นถ้ำหนึ่งที่ว่ามีความกว้างขวางพอสมควรเลย คำว่าลักช้างจะมีที่มาที่ไปก็คือ จะเป็นถ้ำที่ว่ามีเสาหินสองเสาที่ตั้งขึ้นมา และเป็นและคนบูฮานนั้นสมัยก่อนเนาะจะมักเอาช้างไปมัดอยู่เสาหินในถ้ำนั้น จึงเอิ้นว่าถ้ำลักช้าง นอกจากสถานที่ที่เราเว้ามาแล้ว ท่านผู้ฟังก็สามารถไปเที่ยวติดตามวิถีชีวิตของชนเผ่าลือ อยู่ที่บ้านคอนคำ เมืองนาแลต่อได้เลย สำหรับการเดินทางเข้าไปในบ้านดังกล่าว แม่นใช้เรือล่องเข้าไป ตามน้ำทาเนาะ ระยะห่างจากเทศบาลเมืองหาบ้าน ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ติดพันกับธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นน้ำตกตาด หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่ในเมืองนาแลแขวงหลวงน้ำทา ช่วงในระยะนี้ท่านผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะไปท่องเที่ยวบ่ได้ รวมทั้งโฆษกนำเนาะ เนื่องจากว่าสภาพการบ้านเมืองของพวกเราในทุกมื้อนี้ แนวใดก็ตามท่านผู้ฟัง มื้อใดที่มีความพร้อมจึงพากันไปเยี่ยมชม เพื่อที่จะหายห่วงในเรื่องของความปลอดภัยหลายกว่าเนาะ ซึ่งว่าในระยะต่อไปนี้เป็นระยะสุดท้ายของทางรายการแล้ว ฉะนั้นจึงขอมอบเสียงเพลงม่วนๆให้แก่มิตรแฟนรายการทุกๆท่านได้รับฟังกันเพลินๆ พร้อมทั้งลาท่านผู้ฟังไปพร้อมๆกับสองผลงานเพลง ซึ่งว่ามิตรแฟนรายการโทรมาขอหลังไมค์เมื่อกี้นี้เนาะ และขอขอบใจสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังรายการออนซอนเมืองลาว ตลอดมาฮอดตอนนี้ ผู้ดำเนินรายการลานิก Lar Jounlamani พร้อมด้วยทีมงานขอกล่าวคำว่าสบายดี
ได้มาถึงถิ่นดินแดนพงสาลี ดินแดนหังมี ดินแดนอาถรรพ์ ก่อนเฮาเคยได้ยินแต่ชื่อสมคำเขาลือว่าเป็นแดนที่สวยงาม มาบัดนี้ พงสาลีได้เห็นกับตางามแท้ละนา น้ำอูไหลผ่านสอใสอาบเย็น แนมเห็นหมู่ป่า นาสอนแท้ละนา เสียงขับลมสาวพงสาลี ดังก้องกังวาน ปกปากทินทานออกแข่งงานอยู่ตามภูดอย จิตใจซื่นซอยเมื่อได้มาแขวงพงสาลี ลงอาบน้ำอูที่แสนสดใสเหมือนอาบน้ำใจ สาวพงสา ลี ยิ้มแย้มแจ่มใส วาจาอ่อนหวานสมคำกล่าวขานงามแท้พงสาลี
งามลายแท้เด มนต์เสน่ห์แดนดินที่เหนือได้มานับว่าบุญเหลือแดนดินที่เหนืองามมีเสน่ห์ ยินเสียงเพลงห้องน้ำตาไหลนองหัวใจวาเว เมืองเหนืองามมีเสน่ห์คิดฮอดหลายเดทุกคืนฝันเห็น แขวงหลวงพระบางสื่อเสียงดังทั่วโลกโลกา มวนขับทุ่มสาวงามโสภาสงกรานต์เดือนห้าคู่กับเนื้อเย็น แขวงใส่สมบูรณ์กำลังเพิ่มพูนผลงานให้เห็น แขวงเสียงขวางทงให้งามเด่นลมพัดเย็นเย็นขับพวนมวนลาย แขวงอุดมไซ งามหลายน้ำกัดยอละปา ขับสำเนื้อฟังใจเลื่อยมา บ่อยากจากลาหัวพันขวัญใจ แขวงพงสาลีแดนดินถิ่นนี้อินพรมปั่นไว้ ทะเลภูเขา หมอกใหญ่ อ่อนสอนนายแขวงหลวงน้ำทา งามเดบ่แก้วได้เห็นแล้วอยากมาอีกครั้ง ตัวไกลแต่ใจบ่ห่างบางคืนบางครั้งจนหลังน้ำตา ไสยาบุรีบุญสร้างปีนี้สัญญาจะมา ทุกวันคืนเฝ้าภาวนาว่าให้ได้มาเมืองเหนือ อีกครั้ง แขวงอุดมไซ งามหลายน้ำกัดยอละปา ขับสำเนื้อฟังใจเลื่อยมา บ่อยากจากลาหัวพันขวัญใจ แขวงพงสาลีแดนดินถิ่นนี้อินพรมปั่นไว้ ทะเลภูเขา หมอกใหญ่ อ่อนสอนนายแขวงหลวงน้ำทา งามเดบ่แก้วได้เห็นแล้วอยากมาอีกครั้ง ตัวไกลแต่ใจบ่ห่างบางคืนบางครั้งจนหลังน้ำตา ไสยาบุรีบุญสร้างปีนี้สัญญาจะมา ทุกวันคืนเฝ้าภาวนาว่าให้ได้มาเมืองเหนือ อีกครั้ง